สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็จะพามาถัก ดอกไม้แบบนี้นะคะ ไหมและอุปกรณ์ก็คือ ตรงนี้ของนิดเป็นฝ้ายนมนะคะ แล้วก็ คอตตอนนม ขนาดอันนี้4พายนะคะ อันนี้5พาย ไหมและอุปกรณ์ก็ตามที่ทุกคน ถนัดนะคะมันจะได้ชิ้นงานที่แตกต่างออกไปนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถักนะคะ อันนี้เราจะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ขึ้นต้นโซ่3เราจะลงพอ1คอ15หลักนะคะ ในช่อง 15หลักนะคะ รวมกับหลักที่เป็นโซ่ก็จะเป็น16หลักนะคะ 4 5เกี่ยวไม่หมดนะคะ 15หลักนะคะ รวมกับหลักที่เป็นโซ่ก็จะเป็น16หลักนะคะ ค่ะลักษณะงานก็ได้แบบนี้นะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ดึงนะคะ เราก็จะมาเชื่อมต่อกัน นับมาแทงปลายเข็มลงตรงโซ่ที่3นะคะ 4 ก็คือจบในแถวที่1นะคะ ต่อไปนะคะ โซ่3เว้น1เว้น1หลักนะคะ ลงหลักถัดมา โซ่3เว้น1หลักลงหลักถัดมานะคะ โซ่3เว้น1หลักลงหลักถัดมา เราจะทำแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ เราจะได้ทั้งหมด8ห่วงนะคะ 8ห่วงนะคะ ทั้งหมด ตรงนี้ลง จุดแรกเลยนะคะ ก็คือ C เลยจบ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครบนะคะ โซ่1 X ลงในช่องโซ่นะคะ พันหัวเข็มลงพอ1คอ 7หลักนะคะ ในช่องโซ่ถัดมา 7หลักนะคะ 3 4 5 6 7 ครบ 7 นะคะ เราก็จะมา X ลงใน ช่องถัดมานะคะ พันหัวเข็มนะคะ ทำเหมือนเดิมลงพอ1คอ 7หลักเหมือนเดิมนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 4 กลีบนะคะ 4 5 6 7 ครบ 7 แล้วก็ X ลงในช่องถัดมานะคะ ทำให้ครบ 4 กลีบนะคะ เขาจะได้ 4 กลีบ ค่ะ ตอนนี้นิดมาถึงกลีบสุดท้ายนะคะ ก็ลงหลักครบแล้ว7หลักนะคะ ตรงนี้ก็จะมา แทงปลายเข็มลงตรงนี้เลยนะคะ ก็คือจบ ได้แบบนี้นะคะ 4 กลีบนะคะ แทงปลายเข็มมาจากด้านหลังนะคะ ช่องนี้นะคะ ก็มาเกี่ยวเอาไหมเส้นนี้นะคะ ลงไปไว้ด้านหลังนะคะ แบบนี้ก่อนนะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ ไหมยังอยู่ในเข็มนะคะ เราก็จะแทง ปลายเข็มขึ้นมาช่องเดิมก่อนนะคะ แต่ว่าไหมเขายังอยู่ในเข็มนะคะ หลวมๆนิดนึงไม่ต้องแน่นมากนะคะ ช่องนี้จะ แบบนี้นะคะ แล้วมาลงแทงลงในช่องถัดมานะคะ ได้แบบนี้นะคะ ไหมยังอยู่ในเข็มเห็นไหมคะ เราก็จะมาเกี่ยวเอาไหมเส้นนี้นะคะ ลอดผ่านทั้งหมดเลย ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5 โซ่5นะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็จะแทงปลายเข็มจากทางด้านหลัง ตรงนี้คือทำแบบนี้นะคะ โซ่5นะคะแทงปลายเข็มจากทางด้านหลังนะคะ เราจะทำทุกหลักนะคะ เขาจะได้ทั้งหมด8ห่วงนะคะ ทำให้ครบทุกหลักนะคะ 1 2 3 4 5เราจะเตรียมห่วงให้เขาสำหรับทำกลีบในชั้นต่อไปนะคะ 1 2 3 4 5ตรงนี้เขาชิดกันนะคะ ต้องดูให้ดีห้ามข้ามเด็ดขาดนะคะ หลักแรกและหลักสุดท้ายเขาจะค่อนข้างติดกันนะคะ เรา ต้องดูให้ดีนะคะ ถ้าเราลงครบเขาจะได้ทั้งหมด8ห่วงนะคะ แทงไปเข็มลงตรงนี้เลยนะคะ ก็คือ 4 เลยนะคะ จบ นับดูก่อนนะคะ 8 ห่วงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 ครบ 8 ห่วงนะคะ โซ่1 X ลงในช่องโซ่นะคะ 1 ครั้ง พันหัวเข็มนะคะ ทำพอ1คอลงในช่องโซ่ถัดมา 9 หลักนะคะ ก็คือกีบเขาจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ จาก 7 เป็น 9 นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ เราก็มา X ลงในช่องถัดมาเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมคือลงพอ1คอ9หลักในช่องถัดมานะคะ ทำครบแล้วเขาก็จะได้4กลีบเหมือนเดิมนะคะ 8 9 แล้วก็ X ลงในช่องถัดมานะคะ ทำให้ครบนะคะ ค่ะ ตอนนี้นี่ก็ได้ลงหลักครบแล้วนะคะ ในช่องสุดท้ายก็คือ9หลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแทงปลายเข็มลงตรงจุดที่เราได้เริ่มต้นตรงนี้นะคะ เขาจะมีโซ่อยู่นะคะ ก็คือจบเลยนะคะ ได้2ชั้นนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็แทงปลายเข็มลงมาช่องขึ้นมาจากด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวไหมไปอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่แบบนี้ก่อนนะคะ อยู่ในเข็มนะคะ เสร็จแล้วก็แทงปลายเข็มเข้ามาช่องเดิมนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็เกี่ยวเอาไหมเส้นนี้ลอดผ่านทั้งหมดเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมคือโซ่5นะคะ เตรียมที่จะ ทำห่วงไว้สำหรับใส่หลักนะคะ โซ่5เหมือนเดิมนะคะ ได้โซ่5เนี่ยค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิม โซ่5นะคะ ทำทุกช่องนะคะ ทั้งหมดจะได้8ห่วงนะคะ 1 2 3 4 5เนี่ยค่ะ แทงมาจากด้านหลังนะคะ เขาจะมีหลักให้เกี่ยวอยู่นะคะ ทำให้ครบนะคะ เขาจะได้8ห่วงเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ นี่ก็มาถึงหลักสุดท้ายนะคะ หลักแรกและหลักสุดท้ายเขาค่อนข้างที่จะชิดกันนะคะ เราห้ามข้ามนะคะ โซ่5เหมือนเดิมนะคะ จะได้ทั้งหมด8ห่วงนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะแทงปลายเข็มลง ไปเลยนะคะ ก็คือจบ C เลยนะคะ ก็นับดูให้เขาได้8ห่วงนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1เหมือนเดิมนะคะ X ลงในช่องโซ่ เสียงยังไม่เป็นปกตินะคะ ต้องขออภัยนิดเพิ่งหายจาก ไข้หวัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในช่องถัดมาเราจะลงพอ1คอทั้งหมด 11 หลักนะคะ 11 หลักนะคะ กลีบเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ 6 7 8 9 10 11 ครบ 11 แล้วก็ X ลงในช่องถัดมาเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย เจ้ากี่ชั้นก็คือทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็เพิ่มหลักไปนะคะ เขาจะได้กลีบใหญ่ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มมาลงช่องถัดมาแบบนี้ค่ะ 11 หลักนะคะ ทำให้ครบเขาจะได้4กลีบนะคะ 8 9 10 11 ครบนะคะ ก็จะ X ลงในช่องถัดมา ก็เดี๋ยวทำให้จบแถวนะคะ ค่ะ นี่ก็ได้ลงหลักครบนะคะ ในช่องสุดท้าย เขาจะมีโซ่เล็กๆอยู่นะคะ ก็แทงปลายเข็มลงไปเลยนะคะ ก็คือจบ ได้3ชั้นนะคะ ถ้าเราจะทำเพิ่มชั้นอีกเราก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเตรียมห่วงให้เขานะคะ เสร็จแล้วก็ได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ตัดไหมได้เลย เนี่ยค่ะ ลักษณะงาน ไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็ตัดไหมก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนสีไหมก็ เนี่ยค่ะ ก็คือนิดก็เปลี่ยนสีไหมนะคะ แล้วก็เลือกไหมมาสักหนึ่งสีนะคะ ถ้าเราจะต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ เราก็แทงปลายเข็มจากด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะมาเกี่ยวเอาไหม ได้แบบนี้นะคะ โซ่หนึ่ง เราก็จะเก็บปลายไหมไปเลยนะคะ ทำโซ่5เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้ได้1แล้วก็2เก็บปลายไหมไปเลยนะคะ 3 4 5ตรงนี้สามารถ ตัดไหมได้เลยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมอะค่ะ ทำห่วงที่เป็นห่วงโซ่นะคะ แต่เราแค่เปลี่ยนไหม โซ่5เหมือนเดิมนะคะ แทงจากทางด้านหลังนะคะ เขาก็คือจะมีหลักอยู่ให้เราเกี่ยว ให้เราลอดผ่านอยู่นะคะ โซ่5ก็จะได้ครบ8ห่วงเหมือนเดิมนะคะ ให้ได้8ห่วงเหมือนเดิมนะคะ ค่ะมาถึง ห่วงสุดท้ายนะคะ ก็แทงปลายเข็มลงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจบนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวนี้ตัดไหมก่อนนะ เดี๋ยวลุงลังนิดนึง ค่ะ ตัดปลายไหมแล้วนะคะ ขยับเข้ามาในห่วงนะคะ1ครั้งนะคะ โซ่3เราจะทำมุมให้เขานะคะ ในช่องนี้เลยนะคะ พอ1คอ